สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับเราในช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบนะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
ค่ะก็ บรรยากาศสายๆนะคะทุกท่าน กับฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ตอนนี้
กับวันพฤหัส
ก็ ค่ะ
หนึ่งวัน
สวัสดี วันพฤหัส เช้าอันสดใสนะคะ ฝนตกหนักมากไหมคะเมื่อคืนพี่ควาน
โอ้ เมื่อวานเหมือนกับคนถ่าย รูปเลยครับเมื่อวาน
ทำไมคะ
เปิดแฟลชนะครับฟ้าร้อง
อ๋อ
น่ากลัวครับเมื่อวาน
เมื่อวานทั้งฟ้าทั้งฝนเนาะ
ใช่ครับ
ทั้งฟ้าทั้งฝนนะคะ เจ้าลูกชายแล้วก็วันนี้มอมแมมเลยนะคะ เพราะว่าเล่นดินนะคะ เล่นดินเล่นโคลน ฝนตกหนักมากนะคะทุกท่าน
อร่อยเลยฮะแล้วอร่อยพี่ ไม่นะ
สายๆให้พลายแก้วกินน้ำ
โลแก้ว
อิ่มหรือยัง
ครับไปที่หน่อย โอนสูงอีนี่ครับ สวยๆ
โอ้โห กินอิ่มแล้วก็ปล่อยสายยางทิ้งนะคะ
ก็สูตรของแกอย่างนี้นะครับ ถ้าว่าแก เขาเรียกว่า เวลาจะงอแงนี่เขาจะดึงไว้นะครับ
ถ้าเขายังไม่อิ่มนะ
ใช่ครับ
ถ้าอิ่มแล้วก็จะปล่อยทิ้งเลย
ใช่ครับ
ก็อาจจะแฉะหน่อยนะคะทุกท่าน เพราะว่า
ใช่มากครับ
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืน
มากเลย
บางที่ก็ท่วมแล้วนะคะ นาข้าวเราท่วมเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่วมหลายวันแล้ว ปีนี้ก็ไม่รู้จะได้ ข้าวที่ไหนกินนะคะ ปีนี้ข้าวปลาอาหารนะคะ พื้นที่ก็เฉอะแฉะนะคะ ก็ถือว่ายังดีนะคะ บ้าน20หลังของเรายังไม่ท่วมนะคะ โรงผูกช้างบาง บ้านก็ท่วมแล้วเนาะพี่ควานไหม
ก็ มา มีมาถึงบ้านเราด้วย
ค่ะ
เชือกกี่เชือก นะก่อน
ฮะ
มีน้ำท่วมมาถึงบ้านที่สุดหลังกี่เชือก
เป็นมาวันนี้2เชือกค่ะ เดี๋ยวให้พี่แก้วกินน้ำเสร็จเดี๋ยวจะพา แม่สมใจ อาบน้ำหน่อยนะคะ ขัดเนื้อขัดตัวหน่อยนะคะ แม่สมใจก็ อายุ 40 ปีนะคะ เป็นแม่ของ พลายแก้วนะคะ พลายแก้วกับแม่น้องใจบุญ อาจจะแฉะหน่อยนะคะทุกท่านต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะฝนตกทุกวัน ควานหมายก็ทำความสะอาด ที่ขัดตัวของช้างนะคะ
ก็สะอาดครับ เป็นมีเชื้อโรค
ค่ะ เยี่ยมมากค่ะพี่ควานหมายเยี่ยมมาก กินน้ำเสร็จจะได้ขัดเนื้อขัดตัวจะได้สบายตัวนะคะ แม่สมใจ
แฉะมากเลยครับ
แม่สมใจอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวนะคะ
ผัดไหมเอ่ย
ขัดไม่เอ่ย แม่สมใจเป็นช้างที่ไม่ค่อยชอบขัดตัวนะคะ เป็นช้างที่ไม่ค่อยชอบขัดตัว บรรยากาศ บ้าน20หลังนะคะทุกท่าน หญ้าเขียวขจีมากนะคะเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยนะคะ ฝนตกทุกวันเลย ก็ต้องขอขอบพระคุณ แม่ๆขอบคุณพ่อๆนะคะ สนับสนุน วัตถุมงคล จากบ้านช้างกวยเจียงนะคะหลายบ้านเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุน ก็ ขอพร บารมีครอง นะคะให้ทุกท่านนะคะที่บูชา วัตถุมงคล ไปแล้วนะคะขอให้มีแต่ความโชคดีนะคะ ให้มีบารมีเหมือนช้างนะคะสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะ จงคุ้มครองให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะได้ ตัดหญ้านะคะตัดปรับปรุงสถานที่นะคะ หลังจากที่แดดออก เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะต้องตัดหญ้าให้เป็นเกลียนนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ กับครอบครัวกวยเจียงนะคะ พลายแก้วศักใบนะคะวันนี้ ก็ฝนตกทุกวันนะคะทุกท่าน ก็ขอฝาก พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ ฝนตก อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเปลี่ยนแปลงบ่อยวันนี้ครอบครัวกวยเจียง ควานหมายควานเอนะคะก็ได้ ปรับปรุงสถานที่นะคะปรับปรุงสถานที่ ตัดหญ้าให้เตียนๆนะคะ จะได้ลดยุงนะคะ วันที่15นี้จะไปงานที่ไหนคะพี่ควาน
วัดป่าชัยมงคลหรือเปล่า
ชัยมงคลโคกค่าย ค่ะ15นี้พายแก้วจะออกงานนะคะ สำหรับ อะไรคะทำอะไร
เหมือนงูงาแตก
ฮะ
เหมือนงูพลายงาแตก
ใช่บอ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง กวยเจียง พายแก้วศักใบนะคะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe
ขอบคุณครับ
กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องกวยเจียงพายแก้วศักใบด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผมเย้ ครับ